างจากภาพนี้
อืม
เห็นอะไรบ้างท่านผู้ชมเห็นไหมครับถ้าไม่เห็น เฉลยพิรุธสี่จุดครับ
ค่ะ
หนึ่ง ริมฝีปากล่างตัดตรงซึ่งไม่ใช่ริมฝีปาก ของคนทั่วไปที่ควรจะเป็นอย่างน้อยคุณต้องโค้ง
เออเออเออ
แสดงว่า คุณวางในตำแหน่งที่ไม่เนียนหรือไม่
อ๋อ อ๋อ
สองมันแปลกมาก คุณแตงโมมีลูกกระเดือกหรือ
เออเออ
สาม บริเวณคอมีการ หัก แล้วก็เบลอบริเวณคอและแหว่งด้วยพอลงเราลงรายละเอียด และสี่
เหมือนเหมือนสีดำมันเลยเข้ามาในตัว
มันเลยเข้ามา
ตัวแตงโมนะอาจารย์
ทำ นั่นน่ะสิ
เออ
และบริเวณคอและคาง เหมือนคนละชิ้นกันแล้วใช้วิธีป้ายเกลี่ยขึ้นไปข้างบนหรือไม่ นี่แค่ตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
ตัวอย่างซึ่งอันนี้มาจากการซูมของคุณเอกราช
อืมอืม
แล้วหลังจากนี้ก็ได้ปรากฏว่าภาพไฟล์ที่เราเห็นใหญ่ขนาดนี้นะครับภาพถัดไป เราก็เลยมาสนใจว่าเออแปลกนะ ว่าคุณกระติกให้สัมภาษณ์ว่า คุณแตงโมใส่เสื้อโค้ทเพราะอากาศเย็น
อืม
ผมตั้งข้อสังเกตว่าแล้วคุณกระติกไม่เย็นหรือ
เออสายเดี่ยวเชียว
และ เออและคุณแตงโมไม่มีภาพใดเลยตั้งแต่ถ่ายรูปทั้งหมดที่ใส่เสื้อโค้ทถ้าจะเป็นเหตุอ้างว่าหนาวจริง
อ่าอ่า
ผมเลยต้องไปค้นสภาพอากาศที่แท้จริง
ค่ะ
วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกห้าครับ
ค่ะ
ละเอียดยิบตั้งแต่เช้า กลางวันเย็นของวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกห้าวันนั้นเลย
อ่า
ในกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ภาพถัดไปครับผมก็เลยสนใจเวลาและอุณหภูมิในสองภาพนี้
อืม
ภาพหนึ่งเนี่ยคือในเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบเก้านาทีคุณแตงโม ร้องเพลง เสื้อโค้ทมัดอยู่กับเอวพร้อมกับผ้าพันสีขาว ผมวัดอุณหภูมิตอนนั้นได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดองศาเซลเซียสขอย้ำเรือวิ่งด้วย
ค่ะ
ด้วยลมพัดที่แรง
อืม
กับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก ไม่ได้ร้องเพลงแล้วแต่เป็นภาพนิ่ง นะครับ เป็นภาพนิ่งของคุณกระติกแตงโมที่ใส่โค้ทเรือแทบไม่ได้แล่นเพราะจะถ่ายภาพ ผมวัดอุณหภูมิได้ที่ยี่สิบหกองศาเซลเซียสคุณเก๋
ค่ะ
ปกติคนเราเปิดแอร์ที่จะใส่เสื้อหนาวได้มีใครเปิดแอร์ที่อุณหภูมิยี่สิบหกองศาใส่เสื้อโค้ทไหมครับไม่มีทางเลย
ไม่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 อาจารย์ขนาดเขาแนะนำให้ยี่ห้าก็ไม่ค่อยไหวนะอาจารย์
ยี่สิบห้ายังไม่ค่อยไหวเลยยี่สิบหกองศาจะใส่เสื้อโค้ทอยู่คน